ไปดูกันต่อนะคะ เรื่องราวของการลงทุนค่ะ แบบหุ้นกู้กันบ้างนะคะ ล่าสุดทางด้านของ CPF นั้นก็มีการออกหุ้นกู้ สี่ รุ่นด้วยการเปิดให้นักลงทุนทั่วไปสามารถลงทุนได้แล้วค่ะ โดยทางด้านของบมจ.เจริญโภคภัณฑ์อาหารนะคะ ได้เสนอขายหุ้นกู้ให้แก่ผู้ลงทุนทั่วไปมี สี่ รุ่นด้วยกัน หุ้นกู้อายุ ห้า ปี อัตราดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกู้อายุ เจ็ด ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกู้อายุ สิบ ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และหุ้นกู้อายุ สิบสอง ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สำหรับหุ้นกู้อายุ สอง ปี เป็นรุ่นที่จำหน่ายให้กับผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่นะคะ ซึ่งก็จะมีการแจ้งอัตราดอกเบี้ยให้ทราบอีกครั้ง ซึ่งหุ้นกู้ทั้งหมดนี้ชำระอัตราดอกเบี้ยทุกๆ หก เดือน คาดว่าจะเสนอขายในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะสำหรับหุ้นกู้ดังกล่าวได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือจาก ทริส Rating เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม ที่ระดับ A บวก สะท้อนถึงความเป็นผู้นำของบริษัทในธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรม และอาหาร และมีฐานะการเงินที่แข็งแกร่งนะคะ ผู้ลงทุนทั่วไปที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปได้ที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารออมสิน ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ธนาคารทหารไทย และบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรผ่านธนาคารเกียรตินาคินภัทรได้ค่ะ
เรียกได้ว่ามีหลากหลายอายุให้นักลงทุนได้เลือกนะคะ ใครที่อยากจะถือสั้นก็
ค่ะ
สอง ปีก็ได้ หรือว่าถือยาวก็
อืม
สิบสอง ปีก็ได้เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ